ก็สบายดีท่านผู้เบิ่งเบิดทุกคนเลยนะครับ มื้อนี้ผมมีหมากอะไรมาให้ดูนะครับทุกคน มันคือหมากหยังนะ ไผฮู้ช่วยคอมเมนต์บอกข้อยแหน่นะ ว่าหมากอีหยังเนี่ย ข้อยได้ไปแช่ในตู้เย็นไว้แล้ว เห็นบ่ แบบ ผมจะมาลองกินว่ามันสิกินได้บ่นะทุกคน เนาะ หมากหยังบ่ฮู้เนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่ฮู้ว่าทางในสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่มันสุกแล้วนะ ไขมันเลยทุกคน บ่ได้เอาผ้ามา มีผ้า กัดได้ก็ได้ติ แข็งอยู่นะ สุกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มันแช่เย็นมันจะแข็ง ขออนุญาตกัดเลยนะครับทุกคน มันใช่สุกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เพราะมันเป็นแบบนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ทันได้สุกนะ มันแบบขมๆ นะ ขมๆ มันๆ คิดว่ามันน่าจะไม่ทันได้สุก มันคงไม่สุกหรอกแบบนี้ ดูสิ ขมมาก คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้นะ ใครฮู้ว่าชื่อหมากอีหยังนะ ช่วยคอมเมนต์บอกแหน่นะ ไปก่อนแหละทุกคน บ๊ายบาย